สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเราก็ได้กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเรากักตัวที่โรงพยาบาลครบ สิบสี่ วันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาบ้านนะคะเราก็ต้องฉลองถูกไหมคะทุกคนนี่เราวันนี้นะคะเราจะทำทุกคนเราก็จะทำอาหารทะเลนะคะ ว่าก็จะมีปลาหมึกย่างนะคะ แล้วก็กุ้งเผานะคะ กุ้งแม่น้ำเผาแล้วก็มีหอยนางโตๆด้วยนะคะนี่ อันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะคะ เราไปซื้อมาจากนาเกลือนะคะ สดมากสดๆเลยนี่ นี่หอยนางรมก็ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะคะ มันน็อกน้ำแข็งอยู่ นี่ปลาหมึกก็สดเหมือนกันนะคะ นี่ นี่อาหารทะเลทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะทำวันนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีหมูกระทะด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันตอนทำนะคะนะคะ ทุกคนเราก็กำลังทำปลาหมึกอยู่นะคะ ลอกมันออกนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ นี่นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แล้วก็กำลังจะย่างกุ้งแล้วนะคะ นี่ตอนนี้เราย่างกุ้ง อันนี้ย่างเสร็จแล้วเท่านี้ค่ะ
เต้ เต้ ยกเอตรงตำตรง
นี่นะคะคนย่างนะคะ
ข้าวจะได้ไม่ต้องมาเก็บสองรอบสามรอบ
ก็มีหอยด้วยนะคะ คุณยายก็กำลังนั่งรอ
นั่งรอให้ลูกๆหลานๆกินค่ะ
ทานอยู่
หลังจากไปอยู่โรงพยาบาลสิบสี่วันกลับมาบ้านทีนี้ก็เลย อยากจะเลี้ยงลูกๆหลานๆให้กินเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้เรามีอะไรกินมั่งนะคะ
เราไปซื้ออาหารทะเลมาจากนาเกลือนะคะ สดมากเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็ ไม่แพง มากค่ะ ถือว่าราคาสมกับคุณภาพนะคะ นี่กุ้ง แล้วเดี๋ยวก็จะย่างปลาหมึกด้วยนะคะ แต่เราก็ย่างกุ้งก่อนนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เอกก็จะมาทำอาหารให้แม่กับหลานๆแล้วก็ พ่อพี่ไก่กับ
ทำให้ครอบครัวทาน
ครอบครัวนะครับ เดี๋ยวมาดูเอกทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่น เราใส่กระเทียมก่อนนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมเม็ดเล็กนะครับ เด็กกะ
ตำส้มตำ
เด็กกะเอานะครับเป็น สองกรัมครับ
นานๆจะได้ออก ทีนะจ๊ะ
ใครคิดถึงนายเอกนี่นะคะนายเอกก็มาให้ดูเลยนะคะ
ตำก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่พริก พริกนี่เราใส่เป็นพริกแห้งนะครับหกเม็ดครับ ได้แล้ว เราตำให้ละเอียดนะไม่ละเอียดมากนะครับ ทีนี้ เราก็ใส่
น้ำตาลสองช้อน
เครื่องปรุงนะครับ ช้อนเล็กไม่มีนะครับ นี่กาวครับ เป็น สองช้อน
น้ำตาล
น้ำตาลนะครับ ล้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำปลา
ผงชูรส
สามสามหยอกนะครับ ผงชูรสช้อนเดียวนะครับช้อนเล็ก
มะนาว
มะนาวนะครับ หั่นไว้สอง
สองซี่
สองซีกนะครับ
ระวังบาด
ใส่ลงไปเลยก็ได้นะครับ ให้มันดูมีสีสัน เป็นบ้านๆดีครับ
มะเขือเทศอะ
เดี๋ยว มะเขือเทศ ใส่สอง สองลูกนะครับเป็นสี่ซี่
วันนี้ฝนจะตกหรือไงลูกชายทำกับข้าวให้กินทั้งคู่เลย ลูกชายลูกเขย
เราก็มาตำก่อนนะครับ
ครอบครัวสุขสันต์ ไม่เคยสุขไม่สนใจโลก ภายน ภายนอกเป็นยังไงเรื่องของเราไม่ใช่ของเรื่องของเราเรื่องเราไม่ใช่เรื่องของเรา
ถั่วฝักยาวเราจะไม่ใส่นะครับ แล้วก็ใส่มะละกอลงไปได้เลยนะครับ
ปรุงเครื่องยังครับ
ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ชิมยังลูก
ยังไม่ได้ชิมครับ
แม่ไม่ใส่ถั่วฝักยาวอ่ะ
มันไม่อร่อย ถั่วฝักยาว ความจริงต้องมีปูด้วยนะครับ ถ้ามีปูมันจะอร่อยกว่านี้นะ
ช้อนชิม
นี่เราก็มาชิม
ช้อนช้อนใช้ช้อน
นี่นะครับเรามาชิมก่อนนะครับ โอเคนะครับ อร่อยครับ
นี่นะคะส้มตำปูปลาร้านะคะเดี๋ยวเรามาเทใส่จานนะคะ
นี่นะครับ
ไปเอาน้ำ
นี่นะคะก็เป็นฝีมือเชฟเอก
ถ้ามีปูมันจะอร่อยกว่านี้นะครับ
ได้จ้ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอพอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอกจะมา ว่างๆเอกจะมาทำให้คุณแม่กับ พี่ๆน้องๆอาๆป้าๆกินหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่นะคะนายเอกตำส้มตำก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูทางอื่นต่อเลยนะกันอยู่นะคะเพราะว่ากุ้งมันจำนวนเยอะนิดนึงนะคะทักทายหน่อยค่ะ คนทำค่ะ นี่ค่ะ คุณยาย
คุณยายก็กำลังจะชิมกุ้งนะคะลุงป๊อปทำให้ยายนะวันนี้
นี่นะคะ
เชฟ
นี่นะคะเป็นฝีมือของคุณลุงนะคะคุณลุงทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ รอผมขึ้นมา
เป็นไงคะคุณยาย
อร่อยสุด
นี่นะคะ นี่นะคะ กุ้งเผาเราก็เริ่มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จัดจานแล้วสวยมากเลยนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะย่างปลาหมึกต่อเลยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ทำอาหารทะเลนะคะ ฉลองการกลับบ้านกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ว่าเราจะทำอะไรต่อ บ๊ายบาย